อีก16แห่งที่จะครบวาระซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือในกลุ่มของอบต.นะครับก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมแล้วก็ที่ไหนอ่ะอำเภอเขาย้อยนะครับมันก็มีตั้งแต่อะไรท่านประธาน
อบตสำโรง
อบต.สำมะโรง
สำโรง
สำมะโรงนี่ครบวาระเฉพาะสมาชิก
นะคะ
นะเพราะว่านายกเขาครบวาระไม่พร้อมกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็โพไร่หวานนะคะแล้วก็โพพระ บางจาก
ครับ
ตำรุ
อันเมื่อกี้ถึงบางจากนี่เขตอำเภอเมือง
ค่ะ
ทีนี้ไปเขตอำเภอบ้านลาด
ค่ะ
อบต.ตำ
ค่ะก็เป็นสมาชิกใช่ค่ะ
รวจนี่เลือกเฉพาะสมาชิกอีกเหมือนกันเฉพาะสมาชิกมีที่ไหนอีกครับท่านประธานครับ
แล้วก็ไร่มะขาม
ครับ
ถ้ำรง
ครับ
บ้านทานท่าช้างท่าเสน
ครับ
ไร่โครกไร่โครกนี่เฉพาะสมาชิกเฉยๆนะคะ
เฉพาะสมาชิกครบวาระ
แล้วก็บ้านหาดหนองกระปุกห้วยลึก
อันนี้กลุ่มของอำเภอบ้านลาด
อ่าฮะ
นะครับทีนี้ไปอำเภอบ้านแหลม ครบวาระก็จะเป็นของอะไรอีก
ปาก
ปากทะเลปากทะเลเดียปากทะเล
อ่าฮะ
อบต.ปากทะเล
ปากทะเล
แล้วก็ไปที่เขาย้อย
เขาย้อย
อีกหนึ่งแห่งก็คืออบต.
เนี่ย หนองปลาไหล
หนองปลาไหลจะครบวาระ16แห่ง
ค่ะ 16แห่ง
ตอนนี้เรารับสมัครกกต.ท้องถิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานกรรมการสรรหา
กำลังสรรหาอยู่กำลัง
สรร
คัดเลือก
เพื่อคัดเลือก
กำลังคัดเลือกกำลังคัดเลือกเสร็จแล้ว
สรรหาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะฮะ
กำลังคัดเลือก
สรรหาเสร็จแล้ว
จะเสนอมาที่กกต.
เพื่อที่จะคัดเลือก
จังหวัด ให้เหลือ4
ค่ะ
บางอบตก็นั่นนะที่ยังไม่ครบอะไรนี้ก็อยู่ระหว่างการทาบทามอยู่ครับครับ
ยังไม่ครบก็อาจ ถ้าทำ ครับทำเพราะว่าหลักการก็คือ ที่เราคุยกันหน่อยเมื่อกี้ท่านประธานบอกว่าเอ๊ะบางทีพี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะ ในกระบวนการของการสรรหากกต.ท้องถิ่นเนี่ยนะ มันเป็นมาเป็นไปยังไงท่านผอ.กรุณในระเบียบมันท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเลย
มันมีคณะกรรมการสรรหา
ครับ
ชุดหนึ่ง
อันนี้ตามกฎหมายกำหนดไว้เลยนะให้มีกรรมการคือกรณีถ้าครบวาระนะฮะ
ถ้าผมใช่ใช่ใช่ฮะ ใช่ใช่ ครับ
จะให้มีกรรมการสรรหาชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่ง
มีผู้ว่าการจังหวัดหรือผู้แทนเป็นประธาน
ครับ
นะแล้วก็เป็นผอ.
ครับ ครับ
เป็นเลขานะผอ.เลือกตั้งเป็นเลขาครับครับครับเป็นเลขา
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะฮะครับ อันนี้กรรมการสรรหานะฮะ
ครับ ครับครับกรรมการชุดนี้ก็ กำหนดวันรับสมัคร
คือกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาเป็นโดยตำแหน่ง
ครับ อ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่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 ครับอ่ะไปเลือกกันมาเลือกกันเองให้มาเหลือหนึ่งครับ
บางตำแหน่งก็ ไปเลือกกันเองมานะครับได้หนึ่งรวมแล้วได้ประมาณเท่าไหร่10 หรือ
10 น่าจะ11คนนะผม
11ท่านนะฮะ
น่าจะ 11ท่านครับ
กรรมการสรรหานี่11ท่านนะครับท่านผู้ฟังเพื่อจะไปเปิดรับสมัครผู้ที่จะมาสมัครเป็นกกต.ท้องถิ่น
ครับครับ กองท้องถิ่น
และเขาจะเป็นผู้กลั่นกรองให้เหลือ8คน
8คน
ส่งไปที่กกต.จังหวัดกกต.จังหวัดให้ความเห็นชอบแล้วคัดให้เหลือ4คนไปบวกกับหัวหน้าส่วน องค์กรปกครองส่วนถิ่นก็คือปลัด
ใช่
ก็ได้เป็น5คน นะครับนี่คือกฎหมายเขากำหนดไว้นะกฎหมายและระเบียบเขากำหนดไว้เลยว่าถ้ากรณีครบวาระ จะต้องมีคณะกรรมการสรรหากกต.ท้องถิ่น
ครับครับ
แต่ถ้าไม่ครบวาระอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่
ครับฮะ
เราก็จะไปดู
จะเอาชุดเก่า
กรรมการ
ถ้าถามชุดเก่า
กกต.ท้องถิ่นชุดเก่าดึงมานะครับ
ครับ
อันนี้กระบวนการ
ครับ
หลักการนะหลักการคนที่จะเป็นกกตท้องถิ่นคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆคนที่จะมาเป็นกกตท้องถิ่นโดยหลักการคร่าวๆนี่เอาง่ายๆไล่ของอายุก่อนนะ
คนละ คน อายุกัน อายุ
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า30 ปี
ต้องไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับ
ในวันที่คณะกรรมการสรรหา ครับ
พิจารณา
อันนี้หลักการใหญ่เลยนะ
หลักการเนี่ย
อันที่สอง
ครับ
ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ในจังหวัดนั้น
เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะฮะ
พูดง่ายในจังหวัดเพชรนี่แหละ
ในจังหวัดนั้น
และ มีถิ่นที่อยู่ หรือรับราชการ อยู่ในอำเภอ ที่เป็นที่ตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ
นั้นๆนะครับมันมีและกับมีหรือนะ
ใช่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  ใช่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 
ถ้าและนี่คือต้องทั้งสองอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าหรือ
ครับ
มันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ใช่ครับครับ
นะครับ นี่หลักการกว้างๆและที่สำคัญต้องเป็นคนไทยนะ
หลักการกว้างๆครับ อ่าใช่
คุณเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศคุณจะมาสมัครเป็นกกตท้องถิ่นไม่ได้นะครับ
อ่า
เอาแหละ ก็นั่นคือที่ไปที่มาของ กระบวนการของการสรรหาว่ากรรมการสรรหามาจากไหนนะ
การสรรหาครับ ครับครับ
อันนี้เขากำหนดในระเบียบไว้เลยครับ
ครับ
11 ท่าน
อ่า
1 ผู้ว่าหรือผู้แทนผู้ว่า
ครับ เป็นประธาน
เป็นประธาน
ครับ
อันที่2มี
มีอัยการจังหวัดมี
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีเป็นเลขาของกรรมการสรรหาแล้วก็จะมีอัยการจังหวัด
เป็นเลขาครับครับครับ มีอัยการมีกองผู้กำกับทหารอะไรตำรวจเนี่ยอะไรนั่นนะเป็นเย้อะเยอะนะ
โอ ม
แล้วทั้งข่าวหอการค้าอุตสาหกรรมอะไรนี่อีกเนี่ยนั่น
ี ก็ไปเลือกกันมา หนึ่งใช่ไหมทางด้านสื่อก็มี
ครับครับ ครับครับสื่อใช่ถูก
ใช่ไหมครับแล้วก็โอ้มาเยอะนะ
มาเยอะหลายหลายหลากหลายสาขา
ไม่ได้มาง่ายๆนะเขากรองกัน
หลากหลายสาขา
ท่านประธานก็ไปนั่ง ร่วม ให้การคุยคือพูดง่ายๆว่าเราทำงานร่วมกัน
ค่ะ
กกตท้องถิ่นกับกกตจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำงานร่วมกันแต่ว่าในกระบวนการนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะต้องไปสรรหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไงฮะในส่วนนี้
ก็อยากจะให้ มีผู้สมัคร เป็นกกตท้องถิ่น
ครับ
นะคะถ้าเขาเปิดโอกาสให้สมัคร
ครับ ครับ
เราควรจะรับสมัคร คือควรจะสมัครอะนะคะ
ควรไปสมัครนะครับ
ค่ะเพราะว่าเพื่อให้กกตเนี่ยมีเครือข่ายในการทำงานให้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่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 
อย่าให้ว่า คือเหมือนกับว่าที่แบบเป็นคนเดิมๆให้เปลี่ยนบรรยากาศมาทำบ้างใช่ไหมคะ
อืม อ๋อครับครับ
ก็เป็นการสร้างเครือข่าย
อืม
นะคะให้คนมาทำงานทางด้านนี้เพราะว่าการทำงานทางด้านนี้เป็นเหมือน
อืม ครับ มันเป็นงานเสียสละนะ
งานเสียสละ
งานอาสานะ
ค่ะ
ท่านบอกกรุณค่าตอบแทนนี่แทบไม่คุ้มเลยนะ
ใช่
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะไปเป็นกกตท้องถิ่นนี่ค่าตอบแทนสูงไหม เป็นไงฮะ เพราะบางคนผม
ถ้าผมจำไม่ผิดก็ถ้าประธานก็3,000ต่อเดือน
เฉพาะที่มีการจัดการเลือกตั้ง
ครับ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 
นะครับมันอันนี้เป็นงานเขาเรียกว่างาน
ครับครับ
เฉพาะกิจ
ส่วนสมาชิกก็ กรรมการ
ครับ
2,500
2,500
2 เดือนได้5,000
2 เดือนได้5,000
ประธาน2 เดือนได้6,000
ก็เช่นเดียวกันนะคะที่เรามาเป็นกกต
ครับครับ ฮะจังหวัด
ประจำจังหวัดเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็เป็น ผู้อาสาเหมือนกันนะคะในการ
เป็นอาสานะครับท่านประธานก็อาสาท่านผอ.กรุณก็อาสาผมนี่ท่านมังกรท่านจะไหมฮะท่านบุญทัน
ค่ะ ท่านบุญทันค่ะ
เรา5 คนนี้เราอาสานะฮะ
ค่ะไม่ได้ว่ารับเงินค่าตอบแทนเนี่ยมากมายนะคะขนาดกกตท้องถิ่นเนี่ยยังได้แค่
ครับ ครับ ฮะ 3,000 กับ 2,000
3,000 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยก็ไม่ต่างกันบางคนเนี่ยคิดว่าอุ้ยเป็นกกตจังหวัดแล้วเนี่ยได้เงิน
อืม อืม
เดือนมากมายจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
ครับ
เราได้นิดเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าเราต้องการให้จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตย
อืมอืมอืม ครับ ฮะ ครับ
ในการเลือกบุคคลที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมาพัฒนา
ครับ อืม ครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะคะค่ะนี่แหละ
ก็จะหลักการเดียวกันเหมือนกันทั้ง 77 จังหวัดเลยนะฮะก็จะมีกกต.ประจำจังหวัดแต่ว่าของกทม.เขาใช้ชื่ออีกแบบหนึ่ง
ครับครับ ครับครับเดียวกัน ครับ
เขาใช้ชื่ออะไรนะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
นี่ภาษาเรียกนะฮะจะมีต่างกับจังหวัดอื่นอยู่นะฮะใน 77 แห่งนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับใช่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 อ่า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  มีท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
มีคำว่าท้องถิ่น พอจังหวัดอื่นๆอีก76จังหวัดก็จะเป็น
อ่า ประจำ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
เลือกตั้งประจำจังหวัด
นั้นๆนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นงานอาสาครับท่านผู้ฟังครับเห็นใจนะฮะท่านประธาน
นั้นๆไป
ไม่ว่าจะเป็นกกต.ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกรรมการกกต.ท้องถิ่นนี่เขาต้องไปหากรรมการประจำหน่วยนะ
ใช่ครับ
หากำลังคนที่จะมาช่วยส่วนใหญ่ได้มาจากไหนครับท่านผอ.กรุณนี่ทำจากการเลือกตั้งมานานนมเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็ไปหามาจากไหนฮะ
ครับ ฮะฮะ ก็มีสองส่วนแล้วครับส่วนหนึ่งซึ่งจะต้องคล่องหน่อยในเรื่องของการขีดการเขียน
ครับ
จากนั้นเราก็จะต้องเอาจากข้าราชการจากครูมา ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็
อ๋อ
จากที่มาช่วยดูแล
ครับ
ดูหีบบ้าง
ฮะ
ยกนู่นบ้างอะไรบ้างนะ
ครับครับ
ก็ชาวบ้านแต่ชาวบ้านนี่ก็มีบางคนก็เก่งนะเก่งก็ทำหลายครั้ง
ฮะ บางคนเก่งคือ หลายๆคนนี่เขาเสียสละนะฮะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
คือจริงๆเนี่ยเขาได้ค่าตอบแทนเนี่ยที่มาทำงานเฉพาะวันที่มีการทำงานนะ
ฮะ ฮะ
เฉพาะวันที่มีการทำงานท่านผู้ฟัง
ใช่
ไม่ใช่ว่าจัดการเลือกตั้งทิ้ง2 เดือนเขาได้ทุกวันไม่ใช่
อ่า อ่าอ่าก็มีหนึ่
เขาให้ค่าตอบแทนเฉพาะวันที่เขามาทำงาน
งวันอบรม
วันอบรมต้องมาอบรม
สองรับอุปกรณ์ สามวันเลือกตั้งใน3
ครับ
วันนี่แหละ
3 วันนี้ถ้าเขาได้ประมาณเท่าไหร่ท่านบอกว่าเราจะจำแม่น
รวมแล้ว850
10 บาท850 บาท ทำไม่ดีนี่ผิดกฎหมายอีกยุ่งเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องให้ความเห็นใจนะ
ใช่
กับผู้ที่อาสาเสียสละแล้วก็มาร่วมทำงานกับกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแล้วก็กต.ท้องถิ่นเขาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่พวกเรานะ
ใช่
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราก็จะจัดการเลือกตั้งแล้วก็เลือกหาคนกันเองฮะ
อ่า ครับ
เลือกดีไม่ดีก็อยู่ที่ท่านนะครับ
ครับ
ถ้าเลือกคนดีท่านก็จะรับการดูแลที่ดีเพราะผู้สมัครก็คือผู้ที่ อาสาเหมือนกัน
ครับ
อาสานะครับอาสามารับใช้นะครับไม่ใช่อาสามาเป็นนายนะครับ เขาอาสามารับใช้นะครับเข้าคูหานี่ท่านเลือกได้เลยไม่มีใครรู้
ครับ
นะครับ เอาละนี่ก็ที่ไปที่มาท่านประธาน
ทีนี้ว่ากรรมการประจำหน่วยก็ขอฝากนิดเดียวครับ การเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆระเบียบเปลี่ยนแปลงไปได้บางคนเนี่ยจะจับเอาของเก่ามาทำ
โอ้มันเปลี่ยน ใช่ ฮะ
เนี่ยโอกาสผิดพลาดเยอะ
มัน
ใช่ใช่บางทีมันเปลี่ยนเป็นข้อๆแก้ไขครั้งหนึ่งแก้ไขครั้งสองแก้ไขครั้งสาม
มีบทเรียน นี่ ต้องกราบเรียนจริงๆเลยนะท่านกปนทั้งหลายนะ คือเมื่อกี้เราบอกว่าท่านจะได้รับค่าตอบแทนอยู่3วันนะวันหนึ่งก็คือวันที่มาอบรม
อบรมครับวันนั้นแหละ
เนี่ยเพื่อมาทบทวนคนใหม่ก็จะได้มาเรียนรู้
ครับ ใครสงสัยถามเลย
คนที่เคยทำอยู่เก่าก็ท่านก็อย่าถือว่ารู้อยู่แล้วนะเขาอาจจะเปลี่ยน
ลองนึกไป เปลี่ยนไป
มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ครับครับครับ
เนี่ยเขาบอกรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วแบบเพลงเขาไปร้องอ่ะถ้าจริงๆเขาเปลี่ยนไปแล้วผิดพอถึงเวลาผิดอ้าว
ผิด ผิด
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ครับ อันนี้ฝากวันอบรมเวลานั่นไป
วันเรารู้
ได้นั่งฟัง
ครับ
แล้วก็ตรงไหนสอบ สงสัยก็สอบถามเลย
สงสัยต้องถามเพราะอะไรรู้ไหม
ถ้าไม่ชัดเจนก็ถามเขาเลย
ท่านการุณย้ำท่านผู้ฟังสงสัยต้องถามเพราะอะไรเพราะเวลาท่านไปปฏิบัติหน้าที่นะผู้มีสิทธิ์เขาจะถามท่าน
ครับ
เดี๋ยวท่านตอบไม่ได้ท่านเป็นกปนท่านตอบไม่ได้นี่แหละเอาละ
ใช่ถูกครับ ครับ ครับ
นี่ก็เป็นฝากกันไป
ครับ
นะฮะฝากกันไปเพราะว่าเราอาสามาทำงานร่วมกันนะฮะ ท้ายที่สุดก็คือ การเลือกตั้งนั้นต้อง
สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
โปร่งใส สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราก็จะได้คนดีๆมา
ครับฮะ
มีพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่หลายท่านนะครับคือเราอย่าให้คนไม่ดีขึ้นมามีอำนาจหรือมาบริหาร
เจ้าอยู่แล้วครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นพวกเราก็ช่วยกัน
ฮะ
กกต.จังหวัดกกต.ท้องถิ่นท่านกปน.และที่ลืมไม่ได้ครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับมาจากไหนครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ
ก็ ในหลักเดิมหลักจริงๆเลยเนี่ยนะต้องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
หน่วยเลือกตั้งละสองนาย
ครับ
แต่ถ้าเกิด การเลือกตั้งครั้งไหนเนี่ยมันพร้อมกันทั่วประเทศพร้อมกันทั้งจังหวัดเนี่ยเกรงว่าตำรวจจะไม่มี
โอ้โหแล้วตำรวจจะแบ่งกำลังที่ไหน ไม่พอกลัวไม่พอ
ครับ ก็ให้ตำรวจหนึ่ง และอีกคนหนึ่งนั้นก็ ขอร้องทางท่านนายอำเภอ
ครับ
หาผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาเสริมเช่นอปพล
อาจจะเป็นอพปรก็ได้ใช่ไหม
ใช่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 ครับ
หรือถ้าอพปรไม่พอก็
อ่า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 
บางจังหวัดหน่วยเยอะนะ
อ่าครับ
อาจจะขอทหารมาได้ไหม
ได้ครับได้ก็ต้องมา
ระเบียบเปิดช่องให้
เปิดช่องให้อยู่แล้วครับ
แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะมีหน่วยละ2คน
ครับ สองคนครับ
2คน
ครับ
นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางตำรวจนะฮะ
มีผอ.หนึ่งคน
ครับ
กรรมการ7ใน7นั้นเป็นประธานหนึ่ง
คือในหนึ่งหน่วยเลือกตั้งนี่จะมีใครบ้างนี่
ครับครับ หนึ่งผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งหนึ่งคน
ครับ
นะครับสองกรรมการ7คนแต่กรรมการนี่เป็นประธานหนึ่งคนเป็นกรรมการ6
คือ
อ่า
7เนี่ย
อ่า
รวมทั้งประธาน
ประธานด้วย
นะครับ
ครับครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เป็น 8
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่
เป็น 8นะ อีกสอง
อีก2นะฮะ
ครับ
ก็เท่ากับ8บวก2เป็น 10 หน่วยเลือกตั้งละ10คน
10คนหน่วย10 คน 10คนใช่
10 คนนะครับที่จะให้บริการกับท่านผู้มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเรามีคน10คนรอท่าน
ครับ ครับ
ตั้งแต่เช้า
ฮะ
พอ8นาฬิกาเป้งเอานาฬิกาที่ตั้งอยู่ที่นั่นนะ <laughs> บางทีเราไปยืนดูกันนาฬิกาข้อมือเรานะแต่เขาเทียบไปแล้วแหละ
ครับ
<laughs> พอ8นาฬิกาปั๊บ เขาเปิดหีบ
ครับ
ท่านสามารถไปใช้สิทธิ์ได้เลย
ใช่
อย่ารอภาคบ่ายอากาศมันร้อน
ฮะ ใช่ถูก
อากาศมันร้อนแล้วมีเวลาเหลืออีกประมาณสัก 3-4 นาทีท่านการุณกับท่านประธานมีอะไรที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังหรืออาจจะเชิญชวน ในช่วงนี้นะครับเชิญ
ขณะนี้ก็ <coughs> จะใกล้การเลือกตั้งนะคะสมาชิก
ครับ
เทศบาลเมือง
ครับ
นะคะแล้วก็นายกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ประชาชนในแต่ละเขตในแต่ละท้องที่เนี่ยที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งรับเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ได้มาลงคะแนนเสียงมาใช้สิทธิ์ให้เต็มที่นะคะเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะก็อยากให้ ได้คนดีมีความสามารถเข้ามาทำงานแทนพวกท่านทั้งหลายอะค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะขอเชิญมาใช้สิทธิ์ค่ะ
เอาละครับ ท่านพนอมพวงสมบัติครับท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีท่านผอ.กรุณครับ
ครับ
ท่านดูแลด้านการจัดการเลือกตั้งอยากจะฝากย้ำอะไรอีกครั้งครับ
ครับอันนี้ก็อยากจะฝากย้ำของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ฮะ
เมื่อกี้ได้เชิญชวนไปใช้สิทธิ์แล้วแต่ก่อนจะมาใช้สิทธิ์นั้น
ครับครับ ฮะ
ไปตรวจรายชื่อก่อน ว่ามีอยู่หรือไม่ยังไงถูกไหมไปตรวจก่อนแล้วถ้าทางที่ดีนะจำลำดับที่ไว้ด้วย
ใช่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 
มันเวลาเข้าหน่วยแล้วมันจะไว
สำคัญยังไงสำคัญยังไงเวลาเราไปดูลำดับที่เราก่อนเราไปถึงนะดูลำดับที่เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ครับ ครับ ฮะ
แล้วเราก็ต้องมีบัตรประจำตัวนะอย่าลืม
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ไปจำลำดับตัวเองดันไม่เอาหลักฐานตัวเองไป
ครับ
ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ
ก็วิ่งรอบ
พอดูบัตรเสร็จดูลำดับแล้วเดินเข้าไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะ
วิ่งรอบได้
บอกเขาว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ถ้ารอบหลังมาเกิน3 โมงเขาก็ไม่ให้ใช้สิทธิ์แล้ว
เขาไม่ให้ใช้สิทธิ์นะครับเอาละครับวันนี้ก็เป็นการย้ำนะย้ำกันแล้วก็เราจะมาย้ำกันในคุยเฟื่องเรื่องเพชรบ่อยๆครับท่านประธานจะมีอะไรอีก
ครับครับครับ ครับ
ค่ะไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะฮะทางท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็กรรมการการเลือกตั้งนะฮะท่านพนอมพงษ์สมบัติแล้วก็ท่านการุณลิ้มเจริญนะครับก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังผ่านทางรายการนะครับคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรในช่วงกกต.เพชรบุรีพบประชาชนนะครับเราจะมาพบกันทุกวันอังคารนะครับทุกวันอังคารจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาวันนี้เวลาหมดครับผมสุรพลนาคนครและท่านประธานพร้อมทั้งท่านการุณ นะครับซึ่งเป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีจากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ